พูดคำน่ารักออกไปเนี่ยจิตใจลึกเราเป็นคนดี ถูกปะ ถูกปะอย่างบางคนไม่บางคนหลายคน อุทานหลายๆอย่างออกมา ส่วนมากก็จะพูดถึงเรื่องของ อุปกรณ์ที่เอาไว้เซ็ตผม นะฮะ นะฮะจะเป็นในเรื่องนั้นแทนนะครับใช่ สาง <laughs> นะฮะ อ่ะเราให้อภัยได้นะครับโดยเฉพาะป้านกนะฮะ ป้านก พระหล่นน้ำนะครับ โอเคปลอดภัยปลอดภัย นี่แหละประมาณนี้นะครับ ไม่รู้วัดไหน <laughs> นะฮะ แหมถ้าไม่เปลี่ยนแล้วก็เชื้อราขึ้นแน่นอนนะฮะ อ่ะไปกันต่อ ฮะ หมาไม่มาหมามาหลายรอบแล้ว หมาไม่มาแม่ แต่เสีย จริงนะ เป็นไปที่ก็ยังลืมทางอะไรทั้งหลายที่ได้เจอยังไม่สวยเลยเอากันเธอคนเดียวหาก ได้น้องมาเป็นคู่ จะพาไปดูหนังไทยทุกรอบเที่ยวชีวิต ที่จะพาน้องเที่ยวจะไปไหว้เจ้าเที่ยวที่เมือง บุรี วัน มีเพลงร้องเพลงให้เจ้าฟัง สิ่งจากลูนา ไปบางแสนเลียง ลูพระจันทร์ตกน้ำตกในยามลา ลองกับพี่ คุยกันและที่บอกหากใจ แต่ ไอลือจริง ใจที่บางเปล่าสาวไทยนานแม่เอามาเป็นหัวใจเฮียจะพาลูกไปเที่ยวปากกุ้งไปแล้ว มีหมวยมาด้วยหมวยหมวย แม่ครับหมวย หมวยน่ารักมากเลยอะ โยกนอกจังหวะเลยอะ ว่า มีเพลงร้องเพลงให้เจ้าฟัง ซึ่งจากลูนาไปบางแสน สุขี ลูกพระจันทร์ตกนั้นตก ยามดาตี น้องจากพี่ คุยกันและพี่คงหาสายแต่เสีย เห็นใจที่บางฟ้าสาวไทยหาแม่เจ้ามาเป็นผู้ขวัญใจ ที่จะ ไปเสียบางกุ้งไปแล้ว แม่แววเหรอครับแม่แววสวิต ให้อ่างเปา5,000 บาทโอ้ยกราบแนบอกขอบคุณมากครับ นี่อยากจะบินไปไหว้ที่สวิตเลยอะ กล้องนี่นะครับนี่ ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับคุณแม่เขาชอบเพลง ครูสุรพล ขอบคุณครับคุณแม่ครับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับ
สาวบางแสนนะจ๊ะขอบคุณจ้ะ
ขอบคุณใครเอ่ย
ถูกที่นะเราอะ ย้ายหลายที่เหลือเกินนะ คนหลายบ้าน
เปิดมาเจอเพลงจบพอดี
ถึงฉันเป็นบ้านที่เท่าไร
กล้องชัดมากขอบคุณครับ
ขำ อุ้ยอาหมวย หรือจะไปไหน
โดนบังแล้วโดนบังแล้ว
หมวยจะกลับบ้านข้ามเรือเหรอ ว่ายไปสิ อาหมวยขนตาหนามากน่ารักมาก ที่บ้านพัดลมพังพอดีเลยกะจะไปกระพือให้หน่อย สองนิ้วหน่อยลูกนี่
น้องเล่นที่สมุทรสาครนะครับน้องเล่นที่สมุทรสาคร
ครับคุณ นี่ให้อ่างเปา
ศาลหลักเมืองสมุทรสาครครับแม่ศาลหลักเมืองสมุทรสาครครับ
สีอะไรวะเนี่ยดูไม่ออก สีอะไร ไปใกล้มาใกล้ๆกันเหรอ เดี๋ยวนะลูกนะ อันเนี้ย หาไม่เจอ นะ นี่แหละ เอาไปเท่านี้เอาไปก็ไม่ได้ใช้อยู่ดี ยังไงล่ะแม่ มายังไงนะเอายังไงก็อย่างนั้นเอาแล้วแต่แม่เอา ขอกอดหน่อยนะ ไม่ให้ได้ไหมไม่ให้กอดได้ไหมไม่ได้ต้องกอดนะเอาบังคับขู่เข็นนี่ ซื้ออะไรมา ฝาแฝดใช่จำได้นี่แฝดกันนี่ แฝดสยาม ซื้อส้มโอมาฝากเหรอครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณพี่ตุ๊กตานะครับขอบคุณพี่ตุ๊กตาด้วยนะครับ
ทำไมต้องโอ้โหใหญ่มาก ขอบคุณมากครับโบส้มโอใหญ่มากแม่ขอบคุณครับแม่ให้ของหนูแม่จะไหว้หนูทำไมแล้ว
ขอบคุณดอกกุหลาบพี่ตุ๊กตาด้วยนะครับ
หนูไม่ได้ให้พรแม่ หนูไม่ได้เอ้ยแม่ให้ของหนูต้องอายุวันโนไม่ใช่
ขอบคุณครับ
แม่หนูต้องขอบคุณแม่ขอบคุณครับ เห็นไหม
ขอบคุณครับโอ้เยอะเลยขอบคุณมากนะครับขอบคุณสำหรับ
ไอเราก็ดูหลวงพี่เท่งเพิ่งดูหลวงพี่เท่งมาด้วย
ดอกกุหลาบด้วยนะครับ
ฮะ
ทั้งคุณพ่อทั้งคุณแม่นะครับขอบคุณนะครับ
แม่ก็อยากได้อ่างเปาเหรอ เอาไว้ก่อน ไว้ปีหน้า
ขอบคุณครับ
ปีนี้ยังไม่พร้อม ฮะ หลายปีแล้วเหรอ ก็ถือว่าทนเก่งนะทนอีกหน่อยนึงไม่เป็นไรหรอก จำได้ครับ ไข่ครอบไข่ครอบอะไข่ครอบจำ แม่พุธแม่พุธนี่ นึกอยู่ในใจอยู่แล้ว ตอนแรกตอบแม่พฤหัสไง ขอบคุณครับ ก็นึก น้ำตาน้องพุธเหรอ จ้าจ้าจ้า หาคีย์ไม่เจอ ใจ หายเมื่อวันลาจาก น้ำตาไหลพรากวันพุธจากพี่ไป ใช่ไหมเก่งมากเลยนะทำแค่นี้เก่งขอบคุณครับ ดีมากคุณแม่ชื่นชม support คิดถึงครับคุณแม่ครับกอดกันกอดกัน สอนสมาธิอยู่เหรอ เผอิญว่ามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่ฝั่งนู้น นะฮะก็เลยไม่กล้าที่จะแก้อย่างอื่นผอ.จ้างแก้ร่างเหรอครับขอบคุณมากครับ 1,000แก้ให้ผอ.ดูหน่อยนะฮะ นะอาจจะดูไม่งาม นะฮะอาจจะดูไม่งาม น่าใส่ร้ายเหรอเชื่ออยู่นะ แม่หนังสือพิมพ์ของลูก เออไม่ใช่แม่พิมพ์ของชาติ นะครับแม่พิมพ์ของชาติครับใช่ครับ อะไรใช่ใช่ใช่แม่พิมพ์ของชาติไม่ใช่แม่หนังสือพิมพ์นะฮะ เนี่ยคนท่านอื่นอาจจะงงๆแต่ท่านที่ขำเนี่ยโอ้โหรู้ลึกถึงแก่นแท้ ฮะ เล่าเหรอครับ อาจจะยังนะครับเพราะว่าลูกศิษย์ลูกหาเขาเยอะ <laughs> นะครับเดี๋ยวจะหมดความเคารพนับถือกันไปนะฮะอ่ะไปกันต่อกับลูกอ้อนนะครับ เพราะมาก เสียงลมมันเข้าหูวิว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  ใครสะดุดปลั๊กอ่ะ ลูกอ้อนนะ
เพลงสุดท้ายแล้วนะครับแม่แม่น้องร้องเพลงสุดท้ายแล้วนะครับ ขอบคุณสำหรับของขวัญนะครับขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับแม่
ต้องไรเวทมนต์
ขอบคุณพี่ตุ๊กตานะครับ ขอบคุณดอกกุหลาบพี่ตุ๊กตานะครับขอบคุณดอกกุหลาบพี่ตุ๊กตาด้วยนะครับ
หรือต้องเรื่องเรียกโดยเสน่ห์ ที่
ขอบคุณแม่จ้าด้วยนะครับขอบคุณครับ
บูฮูให้หน่อยบูฮูให้หน่อย โอ้ย นึกว่าเจนนิเฟอร์คิม ขอบคุณครับ เจนนิเฟอร์คิมมาเองเลยขอบคุณครับ นึกว่าแม่คิมมา
ขอบคุณใจส้มครับ
เหมือนคิมเราไซส์ใช่ไหมไม่ใช่หน้าตาเราคล้ายขาว ไซส์จะไปเท่าแม่คิมได้ไงเรา เขาเล็กกว่า ขอบคุณครับ นะฮะ
เอาละครับเสียงปรบมือดังให้กับน้องไรอันกาจบัณฑิตด้วย เรียกเขาพี่คิมได้ไงนี่ใช้หน้าดอทั้งนั้นเลย ก็หมวยนี่คะโอ้โหวันนี้เป็นยังไงบ้างครับไรอันมา
อบอุ่นครับอบอุ่นครับวันนี้ก็
อบอุ่นทุกเวทีเนาะ
ใช่ครับมาเจอแต่คุณแม่คนในครอบครัวนะฮะวันนี้
ครับ
เรียกว่า คือบางท่านอ่ะอยู่นี่แล้วไม่ได้ไปหาที่อื่นไงพอมานี่ก็เลยแวะมาหาด้วยอะไรเงี้ยี
อ๋อม
ใช่ครับใช่ครับ
แฟนคลับที่เป็นพื้นที่สมุทรสาครด้วยโอ้วันนี้อันไหนคนที่เป็นติดตามไรอันแล้วก็เป็นคนสมุทรสาครอยู่บ้างครับ
ใช่ครับใช่ครับ
โอ้เยอะมากเลยนะ
นี่ ไม่เยอะเลยมีนิดเดียว
ปกติ ไปเหนือไปใต้ไปอีสานไปทุกภาคไปทุกที่แต่วันนี้มาหาถึงที่เลย
ใช่ครับ ครับผม
แล้วก็เป็นเทศกาลทั้งวาเลนไทน์แล้วก็ตรุษจีนด้วย
ใช่ฮะ
อวยพรหน่อยละกันเห็นหลายๆคนบอกว่าอยากมีความรัก
ฮะ ยังเลย
เขาบอกว่ารุ่นนี้เนี่ย เขาจะเจอรักแท้มันหายากนะสมัยนี้
ถูกแล้วครับงั้นไม่ต้องหาแล้วครับ
ใช่ไหม ไม่ต้องหาหรอ
รักไรอันนี่แหละ
รักไรอันนี่แหละจบ
นะ
ครบจบที่เดียวแน่นอน
มีแต่ความจริงใจให้ทั้งนั้น
โอ้โห แม่บอกเอ้ยสุดยอดเลยถูกใจถูกใจ
ใช่ เดี๋ยวนะแม่เขาชูนิ้วอะไร
ถูกเนี่ย love I love you
อ๋อ I love you I love you
แบบนี้ป่ะ
ไฟมันแยงตามันหายไปหลายนิ้วอยู่เหมือนกัน
แม่บอกอย่านะอย่านะโอ้อย่าแซวแม่เยอะแม่หัวใจจะวาย
นี่
นอกจากความรักแล้วแน่นอนทุกคนเนี่ยต้องเป็นคนที่มั่งมีสีสุขร่ำรวยเงินทองเพราะว่าช่วงนี้เทศกาลตรุษจีนไรอัน
ใช่ครับ
แล้วก็วันพรุ่งนี้จะเป็นวันไหว้ด้วย
วันไหว้วันนี้วันจ่าย
วันหวยออกด้วยพรุ่งนี้
วันนี้วันจ่าย
วันนี้วันจ่าย
จ่ายไหว้
พรุ่งนี้วันไหว้แล้วก็เที่ยว
แล้วก็เที่ยวนะโอเค
จ้ะ อวยพรหน่อยไหม
อวยพรนะครับขอให้ทุกท่านร่ำรวยนะครับมี ร้อยล้านพันล้านหมื่นล้าน นะฮะ มีขนาดนั้นก็แบ่ง
ครับ
ถ้ามีขนาดนั้น
พูดถูกครับโอ้แม่ถูกใจอีกแล้วแม่ถูกใจแล้ว
ควร ถ้ามีขนาดนั้นควรแบ่งไปใช้ให้หมดหรอกช่วยกันใช้เราไปเที่ยวด้วยกันได้
โอ้
ได้เลยนะได้เลยนะอ่ะขอให้ถึงขอให้ถึง
แล้วก็ไปเที่ยวด้วยกันนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมมาเที่ยวงานนี้ด้วยเลยอันพี่ฝากประชาสัมพันธ์หน่อยเลยกันเพราะว่างานของเรานะครับยังเหลืออีก2วันเล่งเกียร์ฉู่ตรุษจีนสืบสานตำนานมังกรจังหวัดสมุทรสาครนี่สวยงามมากแล้วก็งานของเราเนี่ยพรุ่งนี้จะมีไหว้เทพเจ้าไฉสิงเอียะด้วย
ใช่ ครับ โอ้โห โอ้โห
ในช่วง5 ทุ่มรู้จักไหม
เพิ่ง
เทพเจ้าแห่งโชคลาภความสำเร็จความมั่งมีและก็เป็นองค์เดียวในประเทศไทยที่เป็นหยกขาวด้วย
เอาเหรอครับ
ใช่ครับ
ผมไม่เคยเห็นเลย
อยู่ด้านโน้นเดินไปชมได้เลยแล้วก็สักการะขอพรได้ด้วย
ได้ครับได้ครับ ได้ครับโอ้โห พูดแล้วขนลุกนะขลัง
ทำไมครับทำไมครับความขลังใช่ไหมความศักดิ์สิทธิ์โอ้โห
รู้สึกขลังความขลังครับความศักดิ์สิทธิ์
โอเค
นะฮะวันนี้ ก็เชิญชวนท่านนะครับใครที่อยากพาครอบครัวมานะครับพามาเดินได้เลยนะครับช่วงตรุษจีนอย่างนี้ อาหารอร่อยนะครับมีโชว์สนุกๆให้ดูแล้วก็เพลงเพราะๆให้ฟังนะฮะแถมยังมีพิธีด้วย
ถูกต้องเป็นวิธีไหว้นะครับ
นะฮะ ครบเลย
เป็นสักการะเทพเจ้าไฉสิงเอียะ
ครบเลย ครับผมครับผม ครบเลยก็ฝากทุกคนไปด้วยนะครับอีกกี่วันครับพี่
อีก2วันครับถึงวันที่17 กุมภาพันธ์นี้ครับ
ถึง17 นะโอเคครับมากันเยอะนะแม่นะเดี๋ยวจะแอบมาด้วยกัน
ไลอันมาแม่มาไหม
มากับครอบครัว
อ๋อก็ต้องไปทุกงานอยู่แล้วเนาะ
ใช่
ติดตามไปด้วยนะทุกที่เลยเนาะ
ใช่ครับไปด้วยกันครับตัวติดกันครับ
โอเค ตัวติดกันเนาะ
ใช่ครับนี่
ไปไหนไปกันไหม
ไป
นี่ไงสุดยอดเลยนี่คือพลังแห่งความรักล้วนๆเลยนะครับแล้วก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จนะครับคิดสิ่งใดสมหวังทุกประการด้วยและอย่าลืมนะครับงานของเราถึงวันที่17
นี่ ใช่
กุมภาพันธ์เดี๋ยวน้องไลอันถ่ายรูปกันหน่อยกับพี่ๆนะครับแฟนคลับแล้วก็ครอบครัวของไลอันแล้วก็ครอบครัวชาวจังหวัดสมุทรสาครด้วยนะครับเรียนเชิญทุกท่านนะฮะอ่ะชูไม้ชูมือกันมาหน่อย
ครับผมครับผม อ่า ครับผม
วันนี้ต้องขอขอบคุณอีกหนึ่งครั้งนะครับ หลายๆภาคส่วนเลยที่เป็นส่วนสำคัญในการจัดงานนี้ครับเทศกาลตรุษจีนเล่งเกียชูสืบสานตำนานมังกร 2569 เอานับ 1 2 3 ชูมือ เดี๋ยวมีวิดีโอด้วยนะลุกขึ้นเต้นก็ได้นะ ไลอันจะได้จำได้อ้าว1 2 3วิดีโอมา ชูมือ สุดยอดเลยวันนี้ครับต้องขอขอบคุณนะครับเสียงปรบมือให้กับจังหวัดสมุทรสาคร
ขอบคุณ
และสำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาค
โอเค น้องลงแล้วนะแม่นะน้องลงแล้วนะครับ
รนี่เลยพี่น้อยนะครับนั่งหน้านี่เลยนะฮะจะได้จ้างไลอันบ่อยๆเนาะโอ
ผมขออนุญาตลงไลน์นะแม่นะขออนุญาตลงไลน์นะแม่นะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
เคไหม โอเค
นะ
แล้วก็เทศบาลนครสมุทรสาค
ขอบคุณแม่ๆนะครับที่กดติดตามขอบคุณแม่ๆนะครับ
ร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาค
ขอบคุณแม่ๆที่กดเคาะจอเคาะใจด้วยนะครับ
ร รวมทั้งนะครับศาลเจ้าพ่อหลักเมืองสมุทรสาคร การท่องเที่ยวประเทศไทยสำนักงานสมุทรสงครามหน่วยงานภาครัฐและภาคเอกชนร่วมกับ
ขอบคุณสำหรับของขวัญด้วยนะครับแม่ๆขอบคุณครับผมขอบคุณนะครับไว้เจอกันโอกาสหน้าเนาะ